เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผมไปขี่มาตามแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์ไก่ วันศุกร์ที่20มิถุนายน2568ของอาจารย์ไก่เข่าสองงวดติดแต่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่างวดนี้บัดเข่าตกกลับเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้เข่าตกกลับ มือวันนั้น มือวันจันทร์ก็เข่าตกกลับมือวันพุธก็เข่าตกกลับเนาะพี่น้องเข่าตกกลับทั้งสองงวดล่ะแต่เพิ่นก็บ่ให้อยู่ เพิ่นให้บนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ เข่า4884เลขวิ่งเข่าตัวเน้นพี่น้องมาเบิ่งน้ำกัน มาเบิ่งหลักฐานของเก่าน้ำกัน นี่หลักฐานของเก่าให้เบิ่งแล้วพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง มือวันพุธเลขมันออก เลขบนออก22เลขล่างออก48ของอาจารย์ไก่เพิ่นให้84เนาะพี่น้องบนล่างไปกลับที่เพิ่นให้มา บนล่างไปกลับพี่น้อง ของอาจารย์ไก่คือเข่าตกกลับเด้อพี่น้องเด้อ เข่าตกกลับสองงวดแล้ว นี่ พี่น้องเข้าไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ เพิ่นให้84เลขมันออก48แต่ว่าเลขวิ่งเนี่ยเข่าตัวเน้นเด้ เลขวิ่งนะเพิ่นเน้น8กับเข่า8เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นบอกว่าให้รูด8เอาโลดเห็นบ่ได้เด้อพี่น้อง ถ้าเฮารูด8เอามาตามกันต่อวันศุกร์มื้อแลงนี่ 2 ทุ่มครึ่ง เอาพี่น้องเบิ่งหลักฐานของเก่าเราไปเนาะลืมอันนี้ก็ลืมนี่เพิ่นมาถาม ว่ามื้อแลงมักตัวใดเด่นตัวใดว่าซั่น เนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยลืม เอามาเบิ่งน้ำกันพี่น้องมันลืม อ่ะพี่น้องมาเบิ่งน้ำกัน มาดูนำกันวันศุกร์ วันศุกร์ที่20ลาว อาจารย์ไก่ วิ่งบนล่าง 6 7 เน้น7ได้พี่น้อง เด่น7รอง6 72 74 75 78 62 64 65 68 69แต่ที่มีเลข3ตัวอยู่2คู่คือเก่าพี่น้อง 6 7 2 8 7 4 ส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเพิ่นเน้นให้ที่72 74เน้นที่7มัดเลยนะพี่น้องเด้อ อันนี้เลขลาวครับ ลาวพัฒนาครับ บ่แม่นรัฐบาลไทยครับ พี่น้องเขาแคปหน้าจอตามนี้ครับ
แล้วเรามากินนะทำไมหมอ
ศุกร์ที่20 มิถุนายน 2568 ลาวพัฒนาอาจารย์ไก่ บนล่างวิ่ง 6 กับ 7 เด่น 7 รอง 6 จับคู่ 72 74 75 78 62 64 65 68 69ส่วนเลข3ตัวนี่ก็แม่น672 874เน้นที่72 74เด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องก็จะว่ากันเอาไม้ซี่ เน้น72 74แหละพี่น้องพี่น้องเขาก็แคปหน้าจอเอา มาชอบตัวใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่งบ่มักเขาก็พาดเนาะพี่น้อง ตัวเลขเป็นแค่แนวทางอย่าไปซีเรียสเนาะพี่น้องว่าหลายตัวเอาแต่ตัวเฮามักตัวเฮาชอบดูเพื่อความบันเทิงมันอย่าไปซีเรียสเนาะพี่น้องเนาะ เอาขอบคุณอาจารย์ไก่หลายครับผมขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานเฮงๆปังๆกันเด้อ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้เพชรพารวย สวัสดีครับผม